สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เซอร์เกย์ ซอยกูรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของรัสเซียออกแถลงนะครับว่ากองทัพของรัสเซียสามารถสกัดกั้นการปฏิบัติการโจมตีตอบโต้ของยูเครนได้สำเร็จในช่วง สาม วันแรกพบว่ามีทหารยูเครนถูกสังหารไปแล้วมากกว่า สามพันเจ็ดร้อย นายเป็นที่น่าสังเกตว่าเซอร์เกย์ ซอยกูนั้นออกมาแถลงข่าวครั้งนี้ด้วยตัวเองแทนที่จะมอบหมายให้โฆษกกระทรวงเป็นผู้ชี้แจงเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมานะครับโดยเซอร์เกย์ ซอยกูนั้นบอกว่าในช่วง สาม วันที่ผ่านมาระบอบยูเครนได้เริ่มต้นการโจมตีพวกเขาในบริเวณที่แนวหน้าหลายแห่งนั้นเนี่ยครับก็รุกคืบเข้ามาเพื่อที่จะเผชิญหน้ากับกองทัพของรัสเซียเซอร์เกย์ ซอยกูระบุว่าความพยายามของพวกเขาไม่ประสบความสำเร็จพวกศัตรูถูกเรายับยั้งเอาไว้ได้และไม่สามารถบรรลุเป้าหมายแต่กลับเป็นฝ่ายสูญเสียอย่างหนักนะครับรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของรัสเซียยังบอกว่าตลอด สาม วันที่ผ่านมากองกำลังของรัสเซียสามารถปลิดชีพทหารยูเครนได้มากถึง สามพันเจ็ดร้อยสิบห้า นายและยังทำลายรถถังได้อีก ห้าสิบสอง คันกับยานเกราะอีก สองร้อยเจ็ด คันทั้งนี้ไม่แน่ชัดว่ารัสเซียสามารถระบุตัวเลขความสูญเสียของยูเครนได้แน่นอนขนาดนี้ได้อย่างไรอีกทั้งเซอร์เกย์ ซอยกูนั้นไม่ได้แสดงหลักฐานประกอบคำกล่าวอ้างในการแถลงข่าวในครั้งนี้นะครับในส่วนของรัสเซียเองเซอร์เกย์ ซอยกูระบุมีทหารสละชีพไปทั้งสิ้น เจ็ดสิบเอ็ด นายบาดเจ็บอีก สองร้อยสิบ นายจากการปฏิบัติการต่อต้านยูเครนนอกจากนี้ยังมีรถถังถูกทำลายไป สิบห้า คันและยานเกราะถูกทำลายอีก เก้า คัน กระทรวงกลาโหมยูเครนยังปฏิเสธที่จะให้ความเห็นในเรื่องนี้ซึ่งโดยปกติแล้วยูเครนจะไม่ประกาศตัวเลขความสูญเสียของฝ่ายตนเองแต่มักจะประเมินความสูญเสียของรัสเซียเอาไว้ค่อนข้างสูงในขณะที่กระทรวงกลาโหมของรัสเซียยังระบุว่ายูเครนได้เริ่มปฏิบัติการ โจมตีตอบโต้ทหารรัสเซียตามแนวหน้าหลายจุดในแคว้นโดเนตสแต่ทว่าถูกกองกำลังของรัสเซียต่อต้านเอาไว้ได้ทั้งหมดนะครับอย่างไรก็ตามในขณะที่ทางด้านเยฟกินีปริโกซินผู้นำกลุ่มทหารรับจ้างวักเนอร์ที่ช่วยรัสเซียสู้รบในยูเครนปกติแล้วเนี่ยครับจะไม่ค่อยกินเส้นกับทางด้านเซอร์เกย์ ซอยกูมากนักเนี่ยครับได้ออกมาวิจารณ์ข้อมูลของกระทรวงกลาโหมที่ประเมินตัวเลขความสูญเสียของยูเครนว่าโอเวอร์เกินจริงอย่างกับหนังไซไฟรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของรัสเซียยังกล่าวหาว่ายูเครนเป็นฝ่ายโจมตีเขื่อนโนวาคาคอฟกาที่กั้นแม่น้ำดนีโปรในแคว้นเคอร์ซอนโดยอ้างว่าเป็นกลยุทธ์ของฝ่ายยูเครนที่จะดึงเอาหน่วยป้องกันในแถบพื้นที่ปลายน้ำให้เข้ามาร่วมปฏิบัติการโจมตีตอบโต้รัสเซียนั่นเองก่อนหน้านั้น รัสเซียยังอ้างว่ายูเครนจงใจจะเปิดเขื่อนเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากความล้มเหลวของปฏิบัติการตอบโต้กลับและต้องการทำลายระบบชลประทานที่หล่อเลี้ยงผู้คนในแถบแหลมไครเมียในขณะที่ยูเครนและบรรดาชาติตะวันตกต่างออกมาชี้ว่า รัสเซียนั้นเป็นผู้กระทำในเรื่องนี้ นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับที่มีการออกมารายงานตัวเลขความสูญเสีย แล้วนี่น่าจะเป็นครั้งแรกนะครับที่ฝากฝั่งของรัสเซียนั้นรายงานตัวเลขความสูญเสียของยูเครนและก็รายงานความสูญเสียของตัวเองแม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งก็ตามแต่ว่าที่ผ่านมานั้นเนี่ยทั้งสองฝ่ายจะรายงานความสูญเสียของฝั่งตรงกันข้ามแต่ไม่รายงานความสูญเสียของฝ่ายตัวเองนะครับนี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารที่ช่อง THA Internews นั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่อง THA Internews ด้วยครับ